0-0ไข่ไก่เบอร์ได้แต้ม
มาดูเหลี่ยมหนักๆกันบ้างครับ ฝั่งหน้าจอครับเป็นแกะกีหมูนะครับจับคู่โปลุ่งประเวศนะครับ
การเก็บตะกร้อด้วย
ฝั่งนู้นครับ
ต่อได้แต้มครับ
คู่หูนะครับอ่อนนุชครับ
1-0
ไก่ตั้มนะครับ
ต่อออกครับเปลี่ยนส่ง
เหลี่ยมนี้นะครับโปลุ่งไม่เสิร์ฟนะครับเจ้าแกะเสิร์ฟ
ต่อเปลี่ยนส่งครับ
กับไก่นะครับ
0-1
0-1ครับออกสตาร์ทมาครับตามอยู่1แต้มครับ ตามเปิดหัวหลุดไปครับ เอาแล้วครับไล่มาครับ
ครับได้แต้ม วัดได้แต้มครับ 1-1
1เท่ากันครับตอนนี้ครับ เสิร์ฟ ไก่โรยขึ้นมาครับ ติดเกี่ยวลุ่งครับโอ้โหแกะครึ่งรอบไปแก้ไข
ต่อเปลี่ยนศูนย์ครับ
ไม่ได้ครับ
เปลี่ยนส่ง ฝั่งนี้อร่อยมากเลย ก็เปลี่ยนส่งครับ 1-1
1-1ครับไก่เสิร์ฟมาครับ โหลุงยกไปครับ ฟาวเจ้าไก่เอ้ยฟาวเจ้าแกะนะครับ
ก็ ได้แต้ม ต่อหนึ่งแต้ม 2-1
2-1ครับไก่กระแทกมาครับ ออกหลังอีกครับ
ก็ออกครับ
ยังวัดน้ำหนักอยู่ครับสำหรับเจ้าแกะครับเอ้ยเจ้าไก่ครับ
เปลี่ยนส่ง
ยังไม่ยอม เหงื่อมันยังไม่ออกใจเย็นเล่นกลางเกม
ต่อเปลี่ยนส่งครับ 1-2
1-2ครับเกมเสิร์ฟของแกะกีหมูเสิร์ฟตัดไป ไก่โรยขึ้นมาครับตั้ม โอ้โห
ต่อเปลี่ยนดีครับเปลี่ยนส่ง ต่อเปลี่ยนส่งครับ 2-1
2-1ครับ ตอนนี้แดดก็เริ่มไล่เข้ามาที่สนามนะครับ ห่างนิดนึงครับแกะต้องแตะหยอดตั้มตักหลังเท้ามาล้นมาครับ ยังได้อยู่ครับ
ต่อเรือครับ ได้แต้ม
สองรอง1,000สองรอง1,000
ต่อหนึ่งแต้มครับ 3-1
3-1ครับออนุชหนีไปอีก1แต้มครับแกะเปิดหัวครับ ลุงโรยเข้าไปครับตีหัวหยอดอุ้ยยังทันครับเจ้าไก่อย่างนี้ต้องทำโทษ
ได้แต้ม
ราคามา2นะครับตอนนี้ครับ
คะแนนแต้มครับ4-1
4-1ครับ ออกไปครับ
ออกครับ
วัดอย่างเดียวครับสำหรับเจ้าไก่ครับ
เปลี่ยนส่ง ต่อเปลี่ยนส่งครับ1-4
1-4ทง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  เจ้าตั้มก็เต็มขาเลยครับ
ต่อไปดีครับเปลี่ยนส่ง
มาซื้อน้ำมาสิ
ลงราคาใดหนึ่งแบ่งมาจักร้อยนะ
น้ำมาซื้อน้ำมาดิ ฮะน้ำปั่นกินป่ะ
ลงผมจะกิน
ต่อเปลี่ยนส่งครับ
ได้ราคาใดมาก
4-1
มันบ่เอา
ครับข้ามมะพร้าวมะพร้าว
ผมเลี้ยงกูด้วยโอ้สุดยอด
สวัสดีครับเปลี่ยนส่ง ต่อเปลี่ยนส่งครับ
ก็เปลี่ยนทรงครับ
1-4
1-4ครับ เสิร์ฟไปเข้ากลางครับ ตั้มตามถึงครับลูกนี้ครับโอ้โห
ต่อดีครับ เปลี่ยนส่ง
ยังเจาะเกมเสิร์ฟไม่ได้ครับสำหรับฝั่งนี้ครับ จับคู่เฉพาะกิจครับโปลุ่งประเวศนะครับ
ต่อเปลี่ยนส่งครับ
กับ กิบหมูครับ
4-1
4-1ครับ โอ้ลุ่งลอยเข้าไปครับ ครึ่งรอบครับ
ออกครับ
ตักก็ออกครับถือว่ายกห่างครับลูกนี้
ได้แต้ม คะแนนแต้มครับ 5-1
5-1ครับ โหลยขึ้นไปครับ เตะประคองไปครับได้ครับลูกนี้
สวัสดีครับเปลี่ยนส่ง
เกมเสิร์ฟของแกกิโมครับตามอยู่1-5ครับตอนนี้
ต่อเปลี่ยนส่งครับ 1-5
อ่อนนุชชัดเจนครับโอ้ขอบคุณมากครับสำหรับเจ้าฮอตโอ้โหลูกนี้ครับ
ดีครับ
มาเราเสียวกล้องจริงๆครับ อ๋อเจ้าการไม่ใช่เจ้าฮอตครับ ขอโทษทีครับมองไม่ค่อยเห็นครับแดดมันส่องหน้าจอนะครับตอนนี้
ต่อเปลี่ยนส่งครับ 5-1
5-1ครับอ่อนนุชยาวๆไปครับ อ๋อลุงโหลยขึ้นไปครับ ต้องถีบเขาอ้าวติดตามครับไก่ยกไปไหน เตะได้เหมือนเดิมครับ
ได้แต้ม
ได้แต้มครับ เหลี่ยมก่อนหน้าครับเจ้าตั้มแพ้ไปนะครับเอาชาติยกนะครับ
ก็ได้แต้มครับ6-1
6-1ครับนำห่างอยู่ครับเติบอัดเข้าไปครับ ลุ่งโหลยขึ้นมาครับห่างอีกแล้วครับเจ้าแกะ ต้องประคองครับ
ครับได้แต้ม ก็ได้แต้มครับ7-1
7-1ครับเสิร์ฟหยอดไปครับ
ออก
ก็ออกครับ
เปลี่ยนส่ง 1-7
1-7ครับเกมเสิร์ฟแล้วแกะครับเสิร์ฟคนเดียวนะครับฝั่งนู้นครับ หล่นไปครับถีบไม่โดนครับลูกนี้
เปลี่ยนส่ง เปลี่ยนส่งครับ 7-1
7-1ครับ โอ้โหยังเตะไม่ได้ครับสำหรับเจ้าแก่ครับ ยังไม่เข้าจุดนะครับยกนะครับ
เราได้แต้มครับ 8-1
8-1ครับอัดเข้าไปครับ ดูลูกยกครับ หล้นไม้ครับ ตั้มเล่นเองครับ
9-2
ต้องทุกคนดีบอกเราต้องได้เป็นเอง
เราได้แต้มครับ
จังหวะนี้นะช่วงแก่
9-1
9-1ครับอัดเข้าไปอย่างเดียวครับลูกเสิร์ฟเจ้าไก่ ลุ่งโรยมา อ้าวติดต้นครับตรงนี้ ยกเข้าไปครับ
โอเคครับได้แต้ม
โอ้โหนำ10ช่วงตัวครับตอนนี้
เราได้แต้มครับ 10แล้วก็
ยังนับไม่เสร็จครับเอาใหม่ครับ
ไก่ว่าจะเตะมาไม่เดียวนี่ไก่ว่าจะเตะมาไม่เดียวเดียวไทย ไก่ว่าไม่เดียวเดียวไทยสุดแล้วแต่ว่าขาหนอก
1-1
10-1ครับ โอ้โหไม่ข้ามครับลูกนี้
ครับเปลี่ยนส่ง ไข่เป็นส่งครับ 1-10
1-10ครับ ฝากช่องทาง YouTube ด้วยนะครับตะกร้อโนเนมครับหลังจากไลฟ์สด ผ่านเพจแล้วนะครับก็ไปลง YouTube ให้ดูนะครับ
โอเคครับเปลี่ยนส่ง
ตะกร้อโนเนมนะครับขาดผู้ติดตามอยู่นะครับตอนนี้ครับ
เปลี่ยนส่งครับ 10-1
แล้วก็ฝากแฟนเพจด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเพจตะกร้อศรีนครินทร์นะครับ64เอาจะไก่เขี่ยออกไปครับ
แกชวนตั้งนานแล้วไอ้การบอกเอาดิ ปันมันเลยไหมได้ครับ
เปลี่ยนส่งครับ 1-10
1-10ครับ
งานที่ไม่มาเนี่ย
ยังได้ครับโอ้โห ถือว่า
โอเคครับเปลี่ยนส่ง
เร็วดีครับเจ้าไก่ครับ
เปลี่ยนส่งครับ 10-1
ออกไปครับ
ครับเปลี่ยนส่ง
ฝั่งโน้นก็เป็นไอ้อะไร 3-2อ่ะเหลี่ยมเมื่อคืนเนี่ยใส่เสื้อสีเดียวกันอ่ะ
เปลี่ยนส่งครับ
เป็นกูกูไม่กล้าเล่นแล้วพวกมึงใส่เสื้อสีเดียวกันเตะ
1-10
1-10ครับ เจ้าแกะยังเจาะไม่ได้ครับ โหลยเข้าไปครับ
ดีครับ
หล้นไปครับ
เปลี่ยนส่ง เปลี่ยนส่งครับ 10-1
10-1ครับ ตัดเข้าไป
เสียครับเปลี่ยนส่ง
เสิร์ฟวัดไปนะครับเจ้าไก่นะครับแต้มนำอยู่10-1ครับ มาดูเกมเสิร์ฟเจ้าแกะครับ
ส่งครับ 10-1 10
1-10ไม่ข้ามครับ
ดีครับเปลี่ยนส่ง
ล็อกเสิร์ฟไว้นะครับ แล้วแกะแลกเสิร์ฟกับไก่นะครับ
10
ไม่ให้โปลุงเสิร์ฟนะครับเกมนี้ ตัดเข้าไปแต่ครับโปลุงครับ
ดูเสิร์ฟครับ
3-1ก็ต้องแพ้เหลี่ยมที่ทงคุณพี่ก็ต้องแพ้
เวลาได้แต้มครับ เวลาแต้มเดิมเกม 11-1
แต้มเดียวเกมครับ11-1ครับ อัดเข้าไปครับลูกเสิร์ฟครับวัดไปเลยครับ โรยขึ้นมาครับเจ้าแกะไม่ทันครับลูกนี้เกมครับ
จบเกม เป็นนักกีฬาสองทีมครับ
ครับก็เกมไปง่ายๆครับสำหรับอ่อนนุชครับ12-1นะครับ
การสูงมาพวกมันถึงเลย